วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของป่าอาถรรพ์ให้ฟังกันนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ในสมัยที่คุณสนยังเป็นวัยรุ่นอยู่ คุณสนชอบไปส่องสัตว์นั่งห้างในเวลากลางคืนกับลุงสวน เพราะช่วงนั้นทางการยังให้เป็นสัมปทานสัตว์ป่าอยู่ จึงไม่ผิดกฎหมาย เดือนหนึ่งก็จะเข้าป่ากันประมาณ สามสี่ ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ วัน เช้าตรู่ของวันหนึ่ง ลุงสวนก็มาชวนลุงสน และบอกลุงสนว่า พอดีกล้วยป่ามันสุก จะชวนไปดักยิงอีเห็นกัน และไปทำห้างนั่งยิงสัตว์ป่ากันด้วย และเพื่อนของลุงสนที่อยู่ด้วยสองคนได้ยินเข้า จึงขอเข้าไปด้วย ปกติแล้วลุงสวนจะไม่ให้ใครเข้าไปด้วย เพราะกลัวว่าจะทำผิดผีป่ากัน ลุงสนเลยขอร้องว่าขอให้เพื่อนของตนได้ไปด้วย ลุงสวนแกเลยอนุญาต แล้วเรียกเพื่อนของลุงสนไปอบรมว่า ห้ามเอ่ยชื่อกัน ห้ามทำอะไรก่อนที่ลุงสวนจะบอก เพื่อนของลุงสนก็รับปาก พอเตรียมข้าวของเสร็จแล้วก็เดินเข้าป่ากันไป ประมาณเจ็ดกิโลเมตรถึงตีนเขา ลุงสวนจึงทำพิธีเปิดป่า เพราะลุงสวนเป็นคนที่มีวิชาอาคมอยู่พอตัว แล้วแกก็จุดธูปบอกเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ต้อนพวกสัตว์ที่หมดอายุขัยแล้ว ให้มาหาพวกเราหน่อย พอเสร็จพิธี แกก็เดินเข้าป่ากันไป ขึ้นไปได้ไม่ถึงกิ่ง ขึ้นไปได้ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร ลุงสวนก็เจอค่างตัวใหญ่ แกก็เลยยิงค่างได้ ตัวใหญ่พอสมควร จากนั้นแกก็ตัดกิ่งไม้หามกันไป กะว่าจะไปทำกินกันในตอนเย็น เดินกันไปอีกประมาณสี่กิโลเมตร เวลาบ่ายสามโมงพอดี ก็เลยนั่งแล่ค่าง เอาเนื้อออก เอากระดูกกับหนังกองไว้ ลุงสวนใช้ให้เพื่อนของลุงสวนสองคนไปตักน้ำ แล้วทางเดินที่ไปตักน้ำ มันจะต้องผ่านโป่งดินใหญ่ จุดนั้นช้างมันจะลงมากินตีนโป่งทุกคืน ลุงสวนก็กำชับว่าให้เดินผ่านไปเฉยๆ อย่าไปทำอะไร และฝากเอากระดูกกับหนังค่างไปทิ้งด้วย เพื่อนสองคนก็รับปาก ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพื่อนของลุงสนสองคนก็เดินกลับมา และก็มาทำอาหารกินกันตามปกติ ประมาณห้าโมงเย็นใกล้จะมืด ก็เตรียมปืนกับไฟฉายให้พร้อม นั่งรอเวลาให้ท้องฟ้ามืด จะได้ขึ้นไปนั่งดักยิงสัตว์กัน สักพัก ก็ได้ยินเสียงช้างวิ่งแตกฝูงกันและร้องลั่นป่าลุงสวนลุกขึ้นทันทีแล้วพูดว่าช้างมันตื่นอะไรวะ ลุงสนแกก็ลุกขึ้นตามและบอกว่าไม่รู้เหมือนกันลุง และลุงสนก็สังเกตเห็นเพื่อนของเขาทั้งสองนั่งหัวเราะคิกคักกันอยู่สองคน ลุงสวนก็เลยถามว่าเฮ้ย เมื่อกี้ตอนที่เองไปตักน้ำเองทำอะไรหรือเปล่าเพื่อนก็ตอบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยลุง จนลุงสวนเค้นหนักแล้วพูดว่าเองบอกมาเร็วๆนะถ้าเองไม่บอกข้านะเองออกป่าไม่ได้แน่ถ้าเองไม่อยากตายคาป่านะรีบบอกมาสักพัก เพื่อนของลุงสวนเลยยอมบอก เขาบอกว่าหนังข้างที่ลุงสวนให้เอาไปทิ้งเขาได้เอาเถาวัลย์มัดแขนทั้งสองข้างและขาทั้งสองข้าง ขึงมันไว้ ตรงที่โป่งที่ช้างลงไปกินเลยทำให้ช้างมันตกใจ ลุงสวนคิดว่าแย่แน่ เลยสั่งให้เอาลูกกระสุนปืนออกมาทั้งหมดทั้งสี่กระบอกแล้วลุงสวนก็ล้วงมือเข้าไปหยิบของในย่ามออกมาเป็นกระสุนตะกั่วสีดำๆแล้วแจกให้ทุกคนคนละสี่ลูก แล้วบรรจุลงไปในปืนทันทีพอบรรจุกระสุนเสร็จก็สั่งให้รีบวิ่งไปหาที่โล่งๆทุกคนถือของและวิ่งออกไปทันที จนไปเจอที่ชาวบ้านเขาถางป่าเตรียมไว้ที่จะทำไร่ลุงสวนก็พาลุงสวนและเพื่อนๆไปนั่งตรงกลางลานโล่งและก็จุดธูปทำพิธีแล้วใช้ท้ายปืนกรีดเป็นวงกลมวงกลมใหญ่ๆและเข้าไปนั่งข้างในกันทั้งสี่คนแกสั่งขึ้นมาว่าให้ถือปืนเตรียมเอาไว้นะถ้าไม่ได้สั่งอะไรห้ามยิงโดยเด็ดขาดห้ามยิงออกจากเส้นวงกลม กำชับอยู่แบบนี้ตลอด เวลาผ่านไปประมาณสองทุ่มทั้งหมดก็นั่งกันอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆป่าใหญ่ทั้งป่าเงียบสงัด ไม่มีเสียงนกร้องหรือแม้แต่เสียงแมลง จนบางครั้งเหมือนกับว่าอาการหูอื้อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติของป่าอย่างมากลุงสนนั่งเหงื่อแตกพลั่กคิดในใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นและลุงสวนก็สั่งขึ้นมาว่า จำไว้นะ ถ้าเห็นอะไรให้ฉายไฟส่องทันทีเอาให้มันสว่างเลย เวลาล่วงเลยประมาณสี่ทุ่มลุงสนสังเกตเห็นเหมือนเงาคนยืนอยู่ข้างหลังไม้แถวๆตีนป่า คุณสนก็เลยฉายไฟไปทางนั้นแสงไฟกระทบกับดวงตาของเงาที่ยืนอยู่เห็นเป็นสีแดงๆทั้งสองข้างคุณสนเลยยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วเสียงของลุงสวนก็บอกว่ายิงเลย ลุงสนเลยเหนี่ยวไกปืนทันทีปัง ตามมาด้วยเสียงล้มตึง ของร่างนั้นลงไปดิ้นอยู่กับพื้นแล้วเสียงก็เงียบไป สักพักหนึ่งมีเงาตาแดงๆโผล่มาอีกทุกคนเลยช่วยกันยิงแต่สิ่งนั้นมันก็ยังมากันเรื่อยๆ เพราะว่าลิงเป็นสัตว์ที่ไม่ออกหากินเวลาตอนกลางคืน ลุงสวนบอกว่าให้รีบเก็บของกันเร็วๆ จะได้รีบกลับ จากนั้นทุกคนก็ลงจากเขาเข้าสู่หมู่บ้าน และก่อนที่ลุงสนและเพื่อนๆจะเข้าบ้าน ลุงสวนก็ตะโกนมาว่า เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งเข้าบ้านไป ไปวัดกันก่อนเลย ลุงสนแกก็งงว่าไปวัดทำไม แต่ก็ไม่ได้แย้งอะไร เมื่อไปถึงวัด ทุกคนต่างพากันยืนอยู่ที่หน้ากุฏิของหลวงพ่อ ลุงสวนร้องเรียก หลวงพ่อจึงเดินออกมาเห็น และทักขึ้นว่า โอ้โห มากันเต็มลานเลยนะ คุณสวนก็งงว่ามันคืออะไร ลุงสวนก็เลยเข้าไปคุยกับหลวงพ่อ และเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง หลวงพ่อท่านบอกว่างั้นรอสักครู่ และท่านก็เดินเข้าไปหยิบกระป๋องมาสี่ใบ แจกให้คนละใบ ข้างในกระป๋องจะมีน้ำมนต์ และท่านก็จุดเทียนไข แล้วหยดลงไปในกระป๋องทีละใบ แล้วให้เอาไปอาบตัว จากนั้นท่านก็บอกให้กลับบ้านได้ ส่วนสิ่งที่ตามมา เดี๋ยวหลวงพ่อจะหาที่อยู่ให้พวกเขาเอง ลุงสนงงว่าหาที่อยู่ให้ใครกัน เพราะมองไปก็ไม่เห็นอะไร พอเดินพ้นออกมาจากวัด คุณสนเลยถามลุงสวนว่า ตอนแรกลุงสวนคุยอะไรกับหลวงพ่อ ลุงสวนก็ตอบกลับมาว่า เอ็งรู้ไหม เมื่อคืนที่เรายิงกัน ตอนนี้พวกมันตามมาหาเราทุกตัวแล้ว คุณสนได้ยินดังนั้น ก็ขนลุกขึ้นมาทันที แล้วถามลุงสวนต่อว่า ตกลงสิ่งที่ตามมานั้น มันคืออะไร ลุงสวนก็ตอบว่า มันคือวิญญาณลิง เป็นวิญญาณสัมภเวสี ที่สิงสู่อยู่ตามป่าเขา ลุงสวนก็เลยยังไม่ให้เข้าบ้าน เพราะกลัวว่ามันจะตามเข้าไปอยู่ในบ้านด้วย นี่เป็นเหตุผลที่ให้มาวัดก่อน เพื่อมารดน้ำมนต์ก่อน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของป่าอาถรรพ์ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ